สร้าง อาการปรุงแต่งปกคลุมตัวเองสร้างมิติแห่งอาการปรุงแต่งครอบตัวเอง แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่ตัวเองสร้างมันขึ้นมานั้นปกคลุมตัวเองนั้นให้ค่าสืบต่อว่าทำถูกทำต่อว่าทำผิดทำต่อ ทำต่อไปเรื่อยๆสืบต่อไปเรื่อยๆทั้งถูกทั้งผิดทั้งดีทั้งชั่ว ยังกับว่าที่พูดมานี้มันมีอยู่จริงๆอย่างนั้นแหละ แม้แต่ผู้พูดนี่ยังไม่เห็นว่ามันมีตัวตนอยู่จริง กลับมาหลงสิ่งที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงว่ามีตัวตนอยู่จริง สร้างมิติแห่งการปรุงแต่งขึ้นมาเอง แล้วก็หลงมิติแห่งการปรุงแต่งอันตนสร้างขึ้นมานั่นเอง แล้วก็หาทางออกจากการปรุงแต่งอันตนสร้างขึ้นมานั้น ด้วยการปรุงแต่งต่อไปเรื่อยๆปรุงแต่งต่อไปเรื่อยๆไม่เคยรู้เลยว่ากำลังสร้าง กรงขังแห่งการปรุงแต่งครอบธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ ธาตุบริสุทธิ์เขาไม่เคยรู้เรื่องเขาไม่เคยเป็นคนเขาไม่เคยมีอารมณ์เขาไม่เคยมี วัตถุธาตุใดๆ เขาไม่ได้ต้องการสิ่งใด เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับอะไรทั้งสิ้น เขาไม่ได้ต้องการสิ่งใดเลย เขาแค่ ต้องการที่จะเห็นทุกสรรพสิ่ง เป็นธรรมชาติเขาแค่ต้องการเรียนรู้ว่าทุกสรรพสิ่งเป็นธรรมชาติ ไร้ตัวไร้เจ้าของ เขาแค่ต้องการ ที่จะรู้จักธรรมชาติของเขา เพื่อเขาจะได้ยุติ การอาศัยการปรุงแต่ง